งานนี้แฉกันเละไบเดนจี้เปลี่ยนรัฐบาลอิสราเอลซัดโลกไม่เอาแล้ว เนทันยาฮูสวนกลับ สหรัฐหนุนให้บุกกาซาและเคยทิ้งบอมนานาชาติ จากที่สหรัฐค่ะได้มีการวีโต้ตีตกมติของ ยู เอ็น เอส ซี ไม่สามารถบังคับอิสราเอลให้หยุดยิงในกาซาได้ ทางสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติค่ะได้มีการเรียกประชุม มีการลงมติกันอย่างท่วมท้นให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาโดยมติดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้มีมติเห็นชอบเรียกร้องให้หยุดยิงทันทีในฉนวนกาซา สมาชิกค่ะมีการลงคะแนนเห็นชอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เสียง ขณะที่ ยี่สิบสาม ประเทศงดออกเสียง ด้านอิสราเอลค่ะมีการลงมติไม่เห็นด้วยกับมติดังกล่าว พร้อมด้วยประเทศอื่นๆอีก สิบ ประเทศ รวมสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ได้มีการลงคะแนนเสียงคัดค้านมติที่คล้ายกันนี้ ที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blockdit World Update ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงท่าทีของผู้นำสหรัฐต่อมติของ ยู เอ็น จากเหตุการณ์ที่ส่งผลต่ออิสราเอลว่า ผลจากการโหวตในมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ สิบห้า ชาติ ที่สหรัฐเพียงชาติเดียวคัดค้านการให้อิสราเอลหยุดยิง และทิ้งระเบิดใส่แนวหลังพลเรือนเด็กผู้ใหญ่ในเขตกาซาซึ่งขณะนี้ค่ะเสียชีวิตไปแล้วราว หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย บาดเจ็บราว ห้าหมื่น ราย และมีการก่อวิกฤตด้านมนุษยธรรม ได้มีการสร้างความกดดันอย่างรุนแรงให้กับฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวที่สร้างภาพลักษณ์ตนเองว่าเป็นโลกเสรี ปกป้องสิทธิมนุษยชนและระเบียบโลก กฎหมายระหว่างประเทศ แต่กลับทำตรงข้ามเสียเองจนทำให้สหรัฐถูกโดดเดี่ยวเสียหายมากประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐมีการแถลงยอมรับว่าอิสราเอลเริ่มที่จะสูญเสียการสนับสนุนจากทั่วโลก เนื่องจากการทิ้งระเบิดตามอำเภอใจ โดยรัฐบาลชุดปัจจุบันที่หัวรุนแรงโดยไม่สนใจวิธีการแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐ ไบเดนค่ะมีการเน้นย้ำหนักแน่นว่านายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนทันยาฮูต้องเปลี่ยนรัฐบาลของเขา เพราะอิสราเอลกำลังเป็นต้นเหตุทำให้โลกใบนี้ยากลำบากมากอิสราเอลสามารถพึ่งพาสหรัฐในด้านความมั่นคง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เป็นอะไรที่มากเกินเหตุ จนชาวอเมริกัน ชาวยุโรปและคนทั่วทั้งโลกไม่สามารถที่จะยอมรับอิสราเอล โดยผู้นำสหรัฐแฉว่าโดนผู้นำอิสราเอลสวนเขาว่าสหรัฐก็เคยทิ้งระเบิด ปูพรมถล่มพลเรือนเยอรมัน และทิ้งระเบิดปรมาณูใส่พลเรือนญี่ปุ่นเสียชีวิตมากมาย ทำไมสหรัฐถึงทำได้ไบเดนค่ะจึงมีการอ้างว่าอิสราเอลอย่าทำผิดพลาดต่างๆแบบเดียวกับสหรัฐ โดยเขาระบุถึงนายอิตามาเบนกาวี รัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลว่า จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐบาล เพราะท้ายที่สุดแล้วอิสราเอลต้องยอมรับดินแดนและสถานะรัฐปาเลสไตน์ที่อิสราเอลรุกรานมาตลอดด้านผู้นำออสเตรเลีย แคนาดา และนิวซีแลนด์ค่ะ ก็มีการรับลูกสหรัฐ ออกแถลงการร่วมว่าเบื่อหน่ายอิสราเอลเช่นกัน พวกเขาต่างตื่นตระหนกกับความปลอดภัยของพลเรือนในเขตกาซาที่แทบไม่เหลือพื้นที่ safe zone ราคาจ่ายของการเอาชนะกองทัพฮามาสไม่สามารถเป็นความทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่องของพลเรือนชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดที่อยู่แนวหลังสงครามได้ ผู้นำอิสราเอลแถลงแฉกลับไปว่าเขาได้รับไฟเขียวอย่างเต็มที่จากสหรัฐสำหรับการรุกรานดินแดนภาคพื้นดินเข้าสู่เขตกาซารัฐปาเลสไตน์แถมสหรัฐยังคอยขัดขวางแรงกดดันจากนานาชาติที่ต้องการให้หยุดสงครามอีกด้วย คาดว่าค่ะเป็นรอยแตกร้าวความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำอิสราเอลที่ไม่ค่อยกินเส้นกันเป็นทุนเดิมก่อนเริ่มสงครามนี้ เหตุเพราะไบเดนกำลังสูญเสียเสียงสนับสนุนในศึกการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการสูญเสียเงินและอาวุธไปมากมาย แต่กำลังจะพ่ายแพ้ในสงครามยูเครน และยังมาเจอสิ่งที่อิสราเอลรุกรานดินแดนรัฐเพื่อนบ้านก่ออาชญากรรมสงครามล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวปาเลสไตน์ซ้ำอีก บารมีพี่ใหญ่ต่ออำนาจโลกแทบไม่เหลือที่ยืนใดบนโลกอีกแล้ว แม้แต่อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน แคนาดา ออสเตรเลีย และอื่นๆ ยังโบกมือลา กระตุ้นเร่งให้รัสเซียจีนแผ่บารมีผ่องใสขึ้น ส่งผลให้คะแนนนิยมของไบเดนร่วงดำดิ่ง และนำพาพรรคสอบแพ้เลือกตั้งใหญ่แน่นอน